เคยเท่ากัน รู้บ้างไหมว่ามันดีที่สุดในใจฉันแล้ว ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ดวงดาวใดเล่า จะงดงามเท่าดวงตาของเธอ ฉันว่าไม่มี แล้ว หญิงงามใดเล่า จะงดงามเท่าดวงใจของเธอ ฉันว่าไม่มี แล้ว ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น แบบนี้นะดีอยู่แล้ว แบบนี้นะดีอยู่แล้ว แบบนี้นะดีอยู่แล้ว
ฮัลโหลครับ test test ฮัลโหลฮัลโหล
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
ดีอยู่แล้วเป็นความธรรม
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉั นต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
พัสกเอ่อ ใครอยู่ดูคอมเมนต์นะครับอ๋อเหรอครับรายงานตัวหน่อยครับ พัสก เฮียใครอยู่ดูคอมเมนต์นะครับอ๋อเหรอครับรายงานตัวหน่อยครับ test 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 เพลงไหนวะที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เพลง JK SMD เป็นท็อป สักครู่นะครับกำลังลงเกม
Lazada จัดเซลล์ใหญ่วันเกิดให้ช็อป 10 วัน เริ่ม 27 มีนาคมนี้ช็อปเลย
คนดีเซลการันตี Dynamic Common Rail 15W40 เพื่อรถไมล์สูงโดยเฉพาะ
เฮียจะทนวะ
เสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาเพราะมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท้ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอ่ะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาเพราะมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท้ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอ่ะเพราะที่ผ่านมาตัวกูเสียไม่ได้อยากจะเป็นแบบกูแต่มึงก็เป็นไม่ได้ Get the bank เท้ากูรู้ว่ามันไม่ง่ายกูผ่านร้อนผ่านหนาวแต่มึงอะทำไม่ได้ดูที่หลังกูเสียไม่ได้อยู่ที่แบงค์กูให้มึงดูคนที่แชมป์เสียไม่ได้ to the top กูไม่ ดูคนที่แรงกูละโคตรเบื่อโคตรเหลาโคตรแรงมาดูนะมึง โคตรเจือนโคตรเหลาโคตรแกงอะรามเฟี้ยวสัตว์โคตรเมาโคตรแพ้และเสียไม่ได้กูโยกจัดโยกเอาโยกแรงและกูมาเฟี้ยวจัดไม่ใช่เอาให้แม่งดูดีเดินเสียหลักพวกกูมากัน แบบฟูคลิประวังนะไอสัตว์ถ้าได้เจอมึงอย่าเดินนี่พวกกูเสียไม่ได้พวกกูรอมึงอยู่ตรงนี้ เอ้ย <laughs> ก็พวกกูเสียไม่ได้ไงเหี้ย เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now เอาแต่ถ้ากูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว the ก๊อกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่
ได้ตะบานนะแซ่แตงยิงตะบานดาวสาวตะบานตะบานจะไม่ได้นะ
talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
ตะบานทอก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 
right now เอาแต่ถ้ากูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว the ก๊อกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้บวกโลกูไม่ talk แล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้เลยเดี๋ยวกู sad เดี๋ยวกูแวะเดี๋ยวกูแย่บ่ะบอกให้ลูกกระจอกเข้ามาทั้งหมดแล้วบอกให้พวกกระจอกไม่เล่นกูแดดอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
feel นี้คือกูไม่ sad ว่ะเล่นให้แม่งตลอดแล้วกูก็บอกว่าพวกมึงแพ้อ่ะอ๋อตอนนี้คือพวกกูมาแรงสั่งมึงอย่าทะลึ่งเพราะว่าปีนี้อ่ะพวกกูมาแซงอ๋อเติมพลังจนพวกกูตาแดงมึงไม่ต้องทะเลเดี๋ยวส่งไปเล่นอยู่ที่ชายแดนไม่ได้กูเลยไม่เคยรักทำแล้วฝากบอกเมียมึงด้วยก็ดีว่าเราก็เคยรักกันและพวกกู รักกันมาทุกปีไม่มีอะไรชักนำเอ็ดดีคือตัวย่อมไม่ใช่ก็คอยนับคำ motherfuck ให้มึงดูอ๋อ bitch
มานำ
มึงจะเป็นเพย์บอยหรือว่าส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ไม่มีความเท่ ผู้ชายเพย์บอยอ่ะไม่เท่สักครั้งไม่เท่เลย เอาง่ายว่าผู้หญิงจะคบคุณจริงๆอ่ะสมมติว่าคุณเป็นเพย์บอยอ่ะเขาก็จะไม่คบกับคุณจริงจังคุณบอกว่าอยากได้รักแท้คุณก็ไม่มีรักแท้ถ้าคุณยังทำนิสัยแบบนี้
แล้วก็สิทธิ์
มึงจะเป็นเพย์ ไม่มีความเท่ ผู้ชายเพย์บอยอ่ะไม่เท่สักครั้งไม่เท่เลย เอาง่ายว่าผู้หญิงจะคบคุณจริงๆอ่ะสมมติว่าคุณเป็นเพย์บอยอ่ะเขาก็จะไม่คบกับคุณจริงจังคุณบอกว่าอยากได้รักแท้คุณก็ไม่มีรักแท้ถ้าคุณยังทำนิสัย
จริงครับจริงอันนี้จริง
Ucil Funky Remix.
มึงจะเป็นเพย์บอย
ตกใจหมดไอ้สัตว์
ที่สุดเท่าที่เคยมีคนทำให้ฉันเลยเธอเป็นแฟนที่ดีที่สุดในโลกเลยรู้ไหมล่ะ
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันหนึ่งผ่านไป
ฉันไม่โกรธพวกนายหรอก เพราะพวกนายเป็นเพื่อนฉัน
Pharmacist motherfucker.
ฉันไม่โกรธพวกนายหรอก
แม่ทำอะไรครับ
แม่ก็มาตอบ
ที่ผมมันเป็นคนหลายใจ เอ้ย สาเหตุที่พี่จะชู้ว่าพี่บูชาขุนแผนโทรศัพท์ที่ไม่ได้รับเพราะมีสาวๆหนุนแขนจะหา ว่าฉันใจร้ายกับเธอก็เชิญเพราะว่าตัวเธอเองก็ร้ายฉันพร้อมจะ ที่ผมมันเป็นคนหลายใจ เอ้ย
อันเนี้ย I อันเนี้ย IC ส่วนอันเนี้ย OC ถ้าคุณโอเคอ่ะผมก็พร้อมจะ OC นะคะ
ว้าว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 
ถ้าเธอไม่รัก ที่ผมมันเป็นคนละ
อ๋อซูม
อย่างนี้นะดี
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ คุณครับ ผมขอคำคมหน่อยครับ
คำคมหน่อยครับ
ความรักก็เหมือนทะเลแต่ขนมเล็กก็เหมือนกันนะครับ
โอเค
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไปเม
ใครดูอยู่เอ่ย พิมพ์ห้องแชทหน่อยฮัลโหลคอมเมนต์คอมเมนต์
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ คุณครับ ผมขอคำคมหน่อยครับ
คำคมหน่อยครับ
ความรักก็เหมือนทะเลแต่ขนมเล็กก็เหมือนกันนะครับ
โอเค
ถ้าได้อยากจะเมาจะ
อ๋อซูม ได้อยู่ได้อยู่ test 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 เดี๋ยวพวกนี้มาสตรีมเกม
ความรักก็เหมือนการสัก ถ้าเธอไม่ผลักสมัครไม่โปรด
มีอะไรบันเทิงตรงไหน มีอะไรน่าหัวเราะตรงไหน
กูเสียวตะเกียบ
ตอนเล่นเกมฟรีไฟร์ครั้งแรกคิดว่าการเติมไร้สาระ
แต่แปลกใจจริงไม่รู้ทำไม ทำไมเธอมองไม่เห็น หรืออาจจะเป็นหรือฉันเป็นแค่เพียงวิญญาณ แอบมองเธอคอยเฝ้าดูอยู่ อยากจะรู้เป็นไง บ้างหนอ ยังเฝ้ารอนับวันเวลาพบกัน แต่สุดท้ายก็รู้ความจริง ความจริงไม่ใช่ความฝัน ลาลาลาลับกันไปไกล
ลงแล้วนะลงแล้วนะดูด้วยนะ มันลงมาแล้วยิงมาดิ ไปยิงมันออกไปที่อะไรฟาด ออกเขตบ้านมันออกเขตบ้านมัน
แต่โง่
อย่าตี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 นอกบ้านอย่าตี
แกขยะแกขยะไอ้เหี้ย
ตายไปควาย
แต่ฟ้าควาย
มาดิเหี้ยขยะเป็นเหี้ยอะไรพี่โกไอ้สัตว์มึงมาดิมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไร จะออกไปไหน
กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปส่งโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่อุปสรรคและกูก็สู้กันมาทุกทางและจนที่พวกกูยืนพวกกูได้มาไม่ง่ายกู JAK มึงก็รู้ว่ากูลากู go to the top on the fly กับ my gang และพวกกูมั่นใจในไฟเอ็มพวกกูไม่แพ้กูแพ้มันปีศาจและมึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายกูตัวมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปส่งโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill และพวกมึงเป็นแค่เหยื่อแต่ว่าพวกกูคือฆาตกรและพวกกูสายเถื่อนกูไล่ฆ่าแบบมาราธอนกูจานให้ได้ตลอดไอ้สัตว์แต่พวกมึงต้องการไม่สนิทอย่าติดตลกไอ้สัตว์อย่าพลาดมาจ้องตาก็พวกกูจันทร์อังคารเจอพวกกูมึง get away บัลลังก์กูครองมานานใครก็รู้กูไม่ต้อง say ต้องมีหนึ่งสองถ้ามึงทำเพื่อนกูเจ็บมาถ้าใครมาลำเส้นมึงก็โดนพวกกูเก็บกูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill
Bad day เพียงแต่กูใช้ชีวิตไม่แคร์คนรอบตัว But I want to โทษย้อนและคิดกลับไปกูคงไม่ชอบโชว์กูได้ในคิด and again and again ภายนอกมันอาจจะน่ากลัวแต่กูไม่สนกูไม่เห็นมันในเฟรมตอนนี้กูแค่ในคน